สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเต้นหน้ารถแห่เด้อจ้ะ
ลืมเอาใหม่มานำ เดี๋ยวร้านถือให้ก็ได้ดอก
วันนี้เป็นงานบุญกฐินอยู่ที่บ้านเหล่าใหญ่นะคะ
ให้ร้านถือให้เอ้า
ตอนนี้กำลังสิเดินไป รอรับเต้นหน้ารถแห่ละจ้ะนี่การซ้อมนี่จ้ะขนาดบ้านนี่ถึงนี่จ้ะ ฟ้อนไปเต้นไปจ้ะ นี่คือการไปร่วมบุญมหากฐินเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ ผู้คนก็ร่วมแห่ ร่วมแห่ขบวนรอบรอบบ้านจ้ะ เพิ่นว่าคันบ่ฟ้อนมันก็บ่แม่นบุญเพิ่นว่าคันบ่ฟ้อนมันก็สิ
คนกันเลยบาทนี้สองคน
เป็นบุญเหงาบุญเศร้าเพิ่นก็ เทิงย่างเทิงเดินเทิงเต้น แห่แหนกันไปนำกันนี่ล่ะจ้ะอันนี้คือเป็นบุญ บุญมหากฐินก็ต้อง ครื้นเครง
นี่ยิงล้วนนะคะลิงยิงล้วน
รื่นเริงไปนำกันไปนำเพิ่นจ้ะเพิ่นพาเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดไปนำเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
ยิงล้วน ยิงล้วนหรือชายล้วนดิ
ตอนนี้กำลังจะเดินไปต้อนรับขบวน
ยิงล้วนหรือชายล้วนย่า
รถแห่นะคะ เทิงย่างเทิงเต้นสะดิดสะด้องดิ้งดิ้งดองดองไปล่ะจ้ะอันเฒ่าปานใดก็บ่ต้องไปสนดอกจ้ะไม่ได้สนจ้ะ
ย่า
เพราะว่าไปเอาบุญจ้ะเพิ่นพาเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดไปนำล่ะเนาะจ้ะ
ไม่ใช่เราค่ะพี่กินมาถึงมาในก่อนมากอดหอมแก้มอ่อน
เดินไปอีกสักพักก็จะถึงหน้ารถแห่แล้ว รถแห่นี่เพิ่นก็สิแห่รอบรอบบ้านนะคะ
ดมดม ตัวพูดดังต่างเอ้ย
แห่รอบรอบบ้าน
เอ๊ะ
บ่ได้ว่าหนุ่มว่าเฒ่าว่า
เอ๊ะ
วัยรุ่นจ้ะ
เนี่ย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 เออเออ
ถ้าไปร่วมขบวนรถแห่กะ
เอาเอาเอา
พากันฟ้อนแห่แหนไป
เออเออ
ถึงจะได้บุญร่วมกันจ้ะคือ ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าภาพนั่นแหละจ้ะ เฮากะ บ่ได้เป็นต้นเราก็ไปร่วมขบวนหน้ารถแห่ ก็สิเป็นบุญเป็นกุศลจ้ะ ถ้าเฮาบ่ให้ความร่วมมือจักอันจักอย่างหลายนี่มันก็
ยาน้อยมานี่
บ่แม่นจ้ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ นี่เจอแล้วจ้ะเอา
เอาว่ามันไปแล้วแม่
สตาร์ท ไปเลยจ้ะพูนรถแห่กำลังสิมาจ้ะ
ย่า เอาอีหนูไปเต้น คิวอีหนู
นี่ สวยงามมากๆจ้ะ ไอ้ถนนหนทางอยู่ตรงบ้าน เราใหญ่ กุดข้องใช้กำมะลาใสเด้อจ้ะพูนเอาเต้นเข้าไป
โอ้ยสูเขาเริ่มเอาไม้มานำ
บาดนี่ ฮอดหน้ารถแห่มาแล้ว
เอ้า เต้นอยู่นี่ละเฮา ฮู้ฮู้ ไปย่างย่างไป กระตอดไปจักหน่อยในถู มันสิได้เต้นหน่อยโพดมา ส่วนสิฮอด มึงสิเต้นท่าอยู่นี่ติ เอ้า เอาเราไปเต้นอยู่หันกันนะ เอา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  ท่าอยู่นี่ติ โอ๊ยกูเลือกเอากล้องหากล้องมาตั้งเนาะ กูแลนไปเอาเจ้าข้าวก่อน เดี๋ยวย่าไปเอาขากล้องเขาเดียว
นี่นะคะ มีเด็กน้อยวิ่งไปด้วยนู่น มีเด็กน้อยวิ่งไปด้วย หนูว่าน่าจะเดินมาทางเรานะคะ นี่ อยู่นู่นเลย อยู่ไกลมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่อยู่ไกลมากเลย น่าไกลมาก นู่นอยู่นู่นเลย
เอาเต้นใส่เลยบัด เอ้าเอ้า เอา เขาต้องเขาต้องใส่เขาต้องรุ่น ใช่ เอาวานนั่นนั่นน้ำ
นี่ล่ะจ้ะ บุญกฐินก็ต้องแห่กันรอบบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอ้า ม่วนไปนำกันจ้า สนุกสนาน บ่ได้สนว่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่อิหยัง ร่วมกันขบวนสนุกสนานไปทุกทุกคนนะคะ นี่คือเป็นบุญกฐิน บุญกฐินนี่ก็จะเป็นบุญ อันอิหยังก็บุญมหาชาติ บุญใหญ่ที่สุดนะคะ บุญกฐิน ทุกคนก็ไปร่วมขบวนแห่แหนฟ้อนรอบๆบ้านแบบนี้นะจ๊ะ เป็นประเพณีของชาวพุทธและประเทศไทยของเรานะคะ คันสิว่า โอ้ย พากันไปเต้นดีดดีดดองดอง อ้อมบ้านอ้อมเมือง ผู้ลางคนเนาะ เพิ่นก็สิว่าสะดิดสะดิ้งบ่แม่นจ้า เต้นเอาบุญเด้อจ้า นี่เต้นเอาบุญจ้า เพิ่นว่าเต้นเอาบุญ ที่เรามองเห็นว่าเออทำไมถึงเอาเสื่อเอาสาดนั้นมาปูไว้นะเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือไปปูเพื่อจะเฮาสิได้เหยียบ เหยียบย่าง เป็นการทำเอาบุญเหมือนกันจ้ะ เฮ็ดเอาบุญล่ะจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ร่วมบุญจ้ะ อันนี้คือการร่วมบุญนะคะ เป็นบุญ กฐินบุญใหญ่ที่สุดจ้ะ บ่ได้ว่าต้องอยากอายนู่นนั่นนี่บ่จะแต่งตัวสิแบบใดสไตล์ใดก็ไปร่วมขบวนเต้นแห่แหนกันจั่งซี้ล่ะจ้า ที่เต้นร่วมกันอยู่ตรงจุดนี้ก็เพื่อนๆทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เพื่อน อันนี้บ่แม่นเพื่อนดอกจ้า <laughs> ผู้ใดบุ มือจูดตะไลจ้ะ สุดยอดสุดอลังการมากๆนะคะ ร่วมบุญวันนี้จ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ที่เสื่อสาดเพิ่นเอาไปวางไว้เพิ่นก็ให้ผู้คนเดินเหยียบ เพื่อจะได้บุญนะคะ เขาเรียกว่าเป็นบุญมหากฐินจ้ะ สนุกสนานจ้ะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร เอาฟ้อนเข้าไป ข่อยก็ฟ้อน ดองดองแดงแดง ฟ้อนเป็นบ่เป็นก็หัดฟ้อนหัดเฮ็ดไปล่ะจ้ะ หัดทำไปจ้ะ หัดทำไป นี่ล่ะจ้ะ โอ้ย สนุกสนานมากค่ะวันนี้จ้ะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็น
นั่นเด็ก
กำมะลาไสยจ้ะ กำมะลาไสยอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่บ้านเดิมๆของข้อย อันนี้ก็ญาติเด้อจ้า ญาติญาติ ญาติข้อยนามสกุลเดียวกันนี่ล่ะจ้า
กูบ่มองเห็นผู้ใด
มีแต่พี่แต่น้องเด้อจ้ะ ไปร่วมบุญตรงจุดนี้นะคะ พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆ อยู่ที่ บ้านเล่าใหญ่กำมะลาไสยจ้ะ เด้อผู้ใดอยู่ทางกอกทางไกลหาหากฮู้จักบ้านนี้ค่ะ <coughs> เพื่อนๆ มาเด้อบ่ได้มาก็เบิ่งตัวข่อยนี่ล่ะ ดูฟีลบรรยากาศบ้านของหมู่เจ้านี่ล่ะจ้ะ บ้านตัวเองถ้าอยู่บ้านก็จะได้ มีฟีลบรรยากาศแบบนี้นะคะ คุณล่ะจ้ะ เต้นเอาเต้นยอกยอกแงกแงกเอาแต่สีฟ้อนสไตล์ไผมันไปจ้ะ หลานนี่ก็โอ้ย เตรียมตัวถ้าเต้นรถแห่ไปซะแท้บ่เต้นเด้จ้ะบ่เต้น แอวไป แต่ว่าบ่เต้น ตอนนี้ขบวนรถแห่ก็อยู่ไกลๆพุ่นเด้จ้ะ อันขบวนรถแห่นี่ก็ บ่มาง่ายเด้อ จอดอยู่หั้นจ้ะ อันบ้านน้อยๆนั่นจักสี่ชั่วโมงนี่ล่ะจ้ะ เที่ยสิแห่รอบพู้นล่ะ บ่ไปบ่มา บ่ติงคิงเลยจ้ะ อันหมู่ฟ้อนนั่นก็บ่ย่างจักเทื่อ สุดยอดบรรยากาศอยู่ที่กาฬสินธุ์นะจ๊ะ บ้านเราใหญ่ล่ะจ้า พู้นน่ะ ที่เราเห็นกำลังจะเคลื่อนขบวนมาอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น โอ้ย เพิ่นเอารถไถพู้นบ่จ้ะ รถไถมาเป็นอันอิหยังก็โปรยเงิน โปรยเงินโปรยทอง เพิ่นคันว่าอั่นก็ว่าโปรยเงินโปรยทองนี่ก็ว่าอิหยังก็ล่ะ เหมือน เหมือนอิหยังน้อ ข้อยก็เกิดบ่พ้อเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็เรียกโปรยเงินโปรยทองจ้ะ อันนี้ก็เพื่อนเด้อจ้ะ เพื่อน เพื่อนเรียนนำกัน คุณสายทองเพิ่นจ้ะ เพิ่นก็สิอยากอายจักหน่อยเด้อจ้ะ อุ้ย สูอย่าเอากูออกกล้องหลายเพิ่นว่า กูแฮ่งบ่งามเพิ่นว่า แม่นผู้ใดสิงามเนาะ อันเฒ่าส่ำหมู่เราล่ะแหม งามได้ส่ำใดหมู่เราก็เอาส่ำนั้นล่ะ อย่าสิอยากอาย อันเพิ่นนี่บ่อยากอายดอกนี่ เพิ่นดีดด้องๆอยู่นี่ อันนี้นี่นี่นี่ อันคุณรัตมณี อันคุณนิตยา อันนั้นคุณนิตยา อันเพื่อน เพื่อนร่วมห้องเรียนนำกันนะจ๊ะ อยู่โรงเรียน นี่ คุณรัตมณี ข้อยแต่กี้ก็คุณบัวศรีว่าซั่นเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อใหม่ตั่วจ้า เพิ่นเปลี่ยนเป็นกุลปาลีว่าซั่น เบ้อ นี่คุณสายทอง สายทองสิงหทะแสง นามสกุลเพิ่นดอกจ้ะ เพื่อนรุ่นเดียวกันจ้า เพื่อนรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้ก็เอาลูกเอาหลานนั่นล่ะจ้ะ เอาเฮา เฮาอายุส่ำนี้แล้วเนาะ ไปเจอกันก็ทักทายเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมจ้ะ เพื่อนกันอยู่ที่โรงเรียนแต่ก่อนนี้จ้ะ พู้น เบ้ย ขบวนเต้น สุดยอดสุดอลังการมากๆ บ้านน้อยๆเด้จ้ะ แต่ให้ความร่วมมือกัน สุดยอด ให้ความร่วมมือ เต้นเข้าไป ครื้นเครงกันเข้าไปจ้ะ พู้นน่ะ เอ้ย ให้ความร่วมมือดีเด้จ้ะ รู้ว่าเราทำคลิปไปทุกคนก็ให้ความร่วมมือนะคะ เต้นบ่ได้สนจ้ะไม่มีการอายใครนะคะ งานนี้บ่ตีกันจ้ะบ่ตีกันเต้นเอาแต่สิแล้วแต่สิเฮ็ดท่าใดน้อจ้ะ คือความรื่นเริงหรือว่าประเพณีของเราเมืองไทยไปเอาบุญจ้ะ ไปเอาบุญนะคะ คนละจ้ะ สาวๆ ไปเรื่อยๆเดินรอบๆบ้านนะคะเดินรอบๆบ้านไปเรื่อยๆจ้ะ นี่ก็เต้นยืนท่ารถขบวนแห่บ่เคลื่อนมาจักเทื่อจ้ะ บ่เคลื่อนจักเทื่อ อันเพราะว่าหมู่เต้นนั่นบ่ย่างจ้ะบ่ย่าง อยู่จั่งซั้นล่ะ ก็ม่วนเนาะ นานๆปีละครั้งจ้ะ โอ้ยอันท้าวใส่แว่นนี่ก็เพื่อนเด้จ้ะ อยู่โรงเรียนข้อยผิดกับมันตลอดเด้หมอ <laughs> ตอนนี้ก็บ่แล้วล่ะจ้ะเด็กน้อยเนาะบ่เข้าใจก็ผิดกันตลอด ด่าแต่กันเด้จ้ะ <laughs> นี่มาแล้วจ้า เริ่มย่างมาแล้วจ้ะพู้นน่ะเห็นบ่หมู่เจ้าเบิ่งโลดว่า ย่างซื่อๆเขาเจ้าก็ย้อนมานำเด้จ้ะอันนี้คือเป็นการไปเอาบุญจ้ะ บ่ได้เดินธรรมดาเด้ทั้งเดินทั้งย้อนไปนำเพิ่นว่า มันสิคือจั่งตลกเพิ่นเว้าแล้วน่ะเดินย้อนไปเลยว่าซั่น นี่คือการว่าร่วมมือนะคะไปแห่บุญร่วมบุญก็ต้องย้อนไปด้วยจ้ะ เต้นบ่เป็นก็ย้อนไปเลยนะคะ สุดยอดมากๆนะคะมาร่วมบุญวันนี้จ้ะ เพิ่นบอกว่าย้อนไปเลยนะคะย้อนไปเลยมันแม่นอีหลี เราไม่ได้ไปใกล้หน้ารถแห่เท่าไหร่นะคะก็เลยได้ยินเสียงโอเค พอดี ไม่เยอะเกินไปบวกเราบรรยา บรรยายไปนำจักน้อยจ้ะ บรรยายไป เพื่ออัน คุณ เอ ไอ เราก็สิบ่ได้เว้าว่าให้เราได้เนาะ อันคุณ เอ ไอ นี่เรามักให้บรรยายไปนำตัวจ้ะ โอ้ เอาเดิน เดินห่างๆนะคะ ถ้าเราไปเต้นรถแห่หรือว่ารถแห่นี่ อย่าไปใกล้เป็นเด็ดขาดจ้ะเอาเสียงลงหน่อยๆจ้ะพอดีเลย เพราะว่า คุณ เอ ไอ แล้วก็บ่ค่อยชอบปานใดจ้ะ คือเราต้องบรรยายไปด้วยนะคะ แค่นี้ เป็นถนนรอบบ้านจะรอบบ้านผู้คนก็จะออกมาร่วมขบวนแห่กันแบบนี้นะคะ เดินไปเดินมาเยอะสิล่ะจ้ะ ห่างจะห่างไกลไม่ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่กับรถขบวนรถแห่นะคะ ก็เลยได้ยินนิดนึง นี่แหละจ้ะ ก็ไม่มีปัญหาจ้ะ ถึงยังไงเราก็ต้องได้ลดเสียงลงอยู่แล้ว ก็ต้องได้พากย์หรือว่าบรรยายไปแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็มารอรับนะจ๊ะ มารอรอรับเพื่อจะดูขบวนรถแห่จ้ะ แม่นเบิดจ้ะ อันนี้ทีมงานตุข่อยเด้อจ้ะ เอาเอาเอาไปเฮ็ดหยังล่ะนั่น ไปเฮ็ดอิหยังล่ะนั่น ว้าว ผู้ใดล่ะนั่น เอ้ย เพิ่นคือสิคิดจินตนาการไปเนาะจ้า เพิ่นเห็นอิหยังล่ะ ใหญ่ๆ บักบวบบ่จ้ะ หมากบวบ บ่ได้ดอก อย่าไปฝัน แม่นบ่จ้ะ พู้นน่ะ เบ้ย หลานข้อยยืนมา สอนย่าเต้นเด้จ้ะ สอนย่าเต้น ยืนแล้วหลาน วันนี้มาที่บ้านเราใหญ่กำลาไสย มาเจอเพื่อนๆหรือว่ามาร่วมบุญกฐิน มีความสนุกสนานมากค่ะ เป็นกันเองอย่าเป็นกันเอง ทุกคนก็ไม่ได้สนใจว่าจะตำหนิติเตียนอิหยังกันจ้ะ บ่ไม่มีการซีเรียสนะคะ ก็เลยแบบเต้นแบบมีความสุขค่ะ รื่นเริงกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ซีเรียส เอาแต่สิเต้นท่าใดเฮ็ดไปพุ่นล่ะจ้ะ สาวกางเกงดำเว้ย เพื่อนข่อยเด้จ้ะ เพื่อนข่อย อันดีดดีดดองดอง ผู้สาวเด้น่ะจ้ะ ผู้สาว เป็นหยังคือว่าผู้สาวเพิ่นว่า เอาบ่มีผัวก็ว่าผู้สาวตัว คนบ่มีผัวเนาะ คนโสดเนาะจ้ะ เอาข้อยก็พยายามฝึกเต้นอยู่จ้ะ ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ ได้แค่นี้แหละจ้ะ ในการฝึกเต้นนะคะ ข้อยเต้นบ่เก่งเนาะ ข้อยเฮ็ดบ่เก่ง พยายามเอาจ้ะ เพื่อว่าให้เพื่อนฝูงหรือว่าทางเจ้าภาพมีความสนุกสนานรื่นเริงไปด้วยกันนะจ๊ะ เต้นเอาบุญเด้อจ้ะ เต้นเอาบุญ อันนี้คือทีมงานค่อย ก็เราก็ไม่ได้ไปใกล้รถแห่มากเท่าไหร่นะคะ รถแห่อยู่พู้นไกลๆพู้นจ้ะ ใกล้หลายบ่ได้ดอกจ้า อันนี้ก็ตั้งกล้องเต้นเลยเด้อจ้ะตั้งกล้องเต้นเลยอันนี้อันคุณป้าจ้าคุณป้าคุณป้า คุณป้าอดีตจ้าอดีตสมจ้าอดีตสมของข่อยนี่ล่ะจ้าป้านาลีเด้อ บ้านเดิมๆ หลานก็จักสอจักบ่นหยังข่อย อัน นางเสื้อดำนั่นไอ้เกงเกงดำนั่นก็เต้นบ่มื่นหูมื่นตาเด้จ้ะเต้นจนจบงานแหมเราก็สามารถเต้นเก่งคัก ข่อยก็ นกๆแนกๆไปนำเพิ่นล่ะจ้ะ เต้นบ่เก่งคือเพิ่นเนาะ หัดเต้นไปนำเพิ่นจ้ะ คือว่าล่ะเราเข้าเมืองตาหลิ่วเราต้องหลิ่วตาตาม บ่แม่นว่าเข้าเมืองตาหลิ่วแล้วสิมืนตาเบิ่งเพิ่นม่องม่องแม่งแม่งอยู่มันก็บ่แม่นเนาะจ้ะ นี่เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตาม มันจั่งสิไปกับเพิ่นได้ตั่วจ้ะสิให้ข้อยไปยืนซิลือซิลีย่างนำก้นมันก็บ่แม่นพู้นล่ะ ข้อยเต้นบ่เป็นเดะนี่จ้ะข้อยเต้นบ่เป็นเดะนี่ข้อยข้อยซ้อมจ้ะข้อยซ้อมทำท่าไปนำเพิ่นเนาะ เป็นจั่งใดจ้ะเป็นตาคือบ่ซ้อมซื่อๆเดะจ้ะนี่ซ้อม ปกติข้อยบ่เคยเต้นเดะ ข้อยบ่เต้น ข้อยเรียบร้อยคือหยังนี่ <laughs> เอ้ยมันแม่นบ่ล่ะจ้ะว่าเรียบร้อยเนาะ โอเคไม่เป็นไรจ้าทุกคนจะแล้วแต่ สิเฮ็ดสิทำไปเนาะจ้ะ ป๊าด เป็นตาอยู่บ่จ้ะหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านเล็กๆนะจ๊ะแต่ให้ความสามัคคีกันมากๆเลยค่ะ เป็นหยังคือว่าให้ความสามัคคี หมู่บ้านเล็กๆแต่ทุกคนก็มาร่วมขบวนแห่บุญมหากฐินค่ะ ตรงจุดนี้นะจ๊ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกจ้ะ จะได้แห่รอบล้อมไปเดี๋ยวจะ มีอีกช็อตหนึ่งจ้ะ อันนี้ไปเป็นขบวนแห่รอบๆไป รอบบ้านค่ะ ผู้คนก็มายืนรอรับอ้าวนั่นเห็นบ่จ้ะ ยืนอยู่ไกลก็เต้นโยกไปแน่จ้ะเอาแต่สิเฮ็ดไป หมู่บ้านนี่ มองดูไปแล้วน่าอยู่นะคะมีความอบอุ่นมากๆค่ะ อ้าวเพื่อนข่อยนี่ บ่นั่งจักเทื่อ บ่เมื่อยบ่ คือพลังหลายแท้ยามนั้นคือจ่มแท้วะ <laughs> เอาไปเต้นไปเพื่อนเต้นไปบ่ต้องสนกับหยังดอกม่วนอย่างเดียวผัวสิมีบ่มีก็บ่ต้องไปสนมันดอกฮอดยามมีมันสิมีดอก
โอ้โอ้บาด
หาเลี้ยงเจ้าของไปก่อนผัวอยู่ก็หาเลี้ยงเจ้าของคือเก่านั่นล่ะบ่มีผู้หาเลี้ยงก็เลี้ยงเจ้าของนั่นล่ะเอ้าพุ่นเบิ่งหลานข้อยมันเฮ็ดอิหยังบัดจักมันสิเต้นท่าใดเพิ่นมีเพื่อนจ้ะเพิ่นมีเพื่อนเด็กน้อยตอนแรกบ่มีเพื่อนเด็กน้อยเพิ่นก็ย่างบ่อยากเต้นจ้ะนี่ถ้ามีเด็กน้อยแล้วไปเลยจ้ะเอาเอาเอาจัดไปจัดไปเอาโพดโพดโอ้ยเทิงเต้นเทิงทายเอาลงไปบาดนี้นี่ระหว่างเดินผ่านก็มีทุ่งวิวทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าหมากอิหยังจ้ะหมากเกลือเด้อจ้ะ
เจ้าเบิ่งหมากเกีย ต้นเปื่อย
หมากเกลือสมัยโบราณไปต้มฆ่าพยาธิได้เด้อจ้ะอันนี้ตะไลจ้ะตะไลนะคะระหว่างเดินแห่รอบบ้านก็จะมีตะไลไปว่าเพื่อนไอ้จ้ะนั่นเพื่อนอันใส่แว่นนี่จ้ะแว่นดำนี่ก็แม่นจ้ะเพื่อนข้อยรุ่นหมู่เฮาก็ส่ำนี้แหละเนาะเฒ่าอยู่หั้งบ่ทันคักเฒ่าพอได้เต้นได้ฟ้อนได้อยู่จ้ะบ่ได้ว่าบ่เฒ่าดอกเอ้าบ่มีตากล้องเนาะจ้ะก็ได้จับเทิงเต้นเทิงถ่ายไปจั่งซี้ล่ะเอาบ่เป็นหยังเอาบรรยากาศด้านหลัง background ด้านหลังก็ได้จ้ะนี่คืองานมหากฐินเด้อข้อยสิเชิญชาวต่างชาติเข้ามาเล่นม่วนนำกัน Welcome to Thailand now
เอาง่ายดีกว่า
ฟ้อนแห่รอบบ้านมหากฐินจ้ะ Walk around and dancing to in village <laughs> แม่นบ่ล่ะจ้ะข้อยเว้าถูก
เอาอันมันเปียกที่สูนี่
Welcome to Thailand Thailand Happy
บ่เห็นหงหยังมันเอาเสียสูเปียก
and dancing walk around in town ข้อยจักเว้าถูกเว้าผิดเนาะจ้ะเว้าไปโลดเนาะจ้ะเพิ่นฟังเข้าใจก็เข้าใจบ่เข้าใจก็จักสิว่าจั่งใดเนาะทำบุญทำบุญทำบุญกับเมกเมลี่
ไอ้หนูไปยืนถ่ายนะย่าถ่าย
แม่นบ่โอ้ยข้อยลืม พากย์ตั้งแต่เริ่มต้น พากย์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเนาะ บ่ได้พากย์ใหม่ เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวคลิปหน้าข้อยพากย์ให้หมู่เจ้าฟังใหม่ My friend My friend จ้ะ เสื้อไทยเสื้อสีดำน่ะกางเกงสีดำน่ะ เอาผู้เพิ่นเข้าใจแน่บ่เข้าใจ Dancing Dancing ม่วนคักจ้าม่วนคัก อยู่ประเทศเฮาเมืองเฮาวันนี้อากาศ very good temperature very very good บ่ฮ้อนเด้อจ้าไม่ร้อนไม่ร้อน เอาเต้นเข้าไปเพื่อนเต้นเข้าไปเอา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  <laughs> สุดยอดมากๆเลยเต้นรอบบ้านบ่เมื่อยไปเฮ็ดเวียกจ่มได้จ้ะนั่นจ่มว่าเมื่อยแต่ว่าเต้นรอบบ้านบ่เมื่อยจ้ะเอาผู้ใดล่ะชุดสีฟ้านี่เอาแดนแดนเฮ้ยเกิดนะจ้ะจักถือหยังแน่เต้นได้ส่ำนั้นล่ะจ้ะคนบ่เคยฟ้อนเนาะข้อยก็ได้อ่าสาวกางเกงดำนี่เพิ่นเต้นตลอดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยฟ้อนถนัดนี่แหละจ้ะคือเป็นประเพณีของชาวพุทธนะคะชาวพุทธบุญกฐินจ้าบุญกฐินร้องฟ้อนอ้อมบ้านเอาเฮ็ดไปนี่ก็เพื่อนนะจ๊ะ my friend จ้ะอ่าใส่แว่นดำนี่จ้ะแม่นเบิดรุ่นเล่าข้าวเดียวรุ่นนี้มักม่วนจ้ะรุ่นนี้มักม่วนมักสะดีดสะดิ่งจ้ะผัวก็มักป๋าตัวจ้ะรุ่นนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังคือป๋าตุข่อยตุข่อยก็มีแต่ผู้ดีๆอยู่ก็คือป๋าก็บ่จักหรือมันมันเก่งโพดบ่จ้ะเก่งหลายบ่เขาจังป๋าถิ่มเนาะนี่แหละจ้ะโอเคเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนและ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมด้วยกันนะคะเพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาบ่ว่าอยู่ไกลว่าไกลเด้อนี่จ้ะคันคิดฮอดบ้านกันนี่ล่ะจ้ะดูบรรยากาศ feel บ้านของเฮานะคะ feel บ้านของเฮาก็สิส่ำนี่ล่ะจ้าอยู่ทางใดก็ม่วนจ้ะโอ้ยเพื่อนข่อยอยู่ทางหลั สปอร์ตแท้เด้จ้าเพื่อนน่ะ เมียก็บ่มีนั่น เพื่อนผู้ใดเอาบ่จ้ะ อันนี้ก็เพื่อนจ้ะเพื่อน เพื่อน เพื่อนมาฟ้อนคือผู้หญิง <laughs> เอ้ย อันเพื่อนนั่นใส่แว่นดำอยู่ทางหลังนั่นบ่ได้เมียจักเทื่อว่าซั่น ถามว่าเอามึงคือบ่เอาเมีย บ่เอากูเพื่อน
จ้าจ้าจ้า
เป็นจั่งใดน้อเขาคือบ่เอาน้อจ้ะ <laughs> หมู่เจ้าเบิ่งเอา เขาบ่มักเฮาเพื่อนแล้วว่าซั้น เล่นสาวบ่เป็นก็บ่จักเนาะจ้ะ จ้ะเดินไปรอบๆบ้าน โอ้ขอบคุณขอบคุณเด้อจ้ะทุกทุกผู้ทุกคน ดูคลิป คลิปยาวไปหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สนุกสนานก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนได้ชม ยาวๆแล้วก็ได้ฟีลบรรยากาศไปด้วยนะคะ โอ้ยม่วนอยู่เด้จ้ะ เพราะว่ามีแต่เพื่อนที่รู้ใจ อันท้าวเสียนี่ เพิ่นอยากเข้ากล้อง เอาให้กูเข้ากล้องนำแหน่เพื่อนว่าซั่น เอามามาเลยเพื่อนก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเพิ่นอยากเข้ากล้องนำ เพิ่นว่าหากกูได้เมียว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าคนเห็นกูได้เมียเพิ่นว่า โอ้ยเพื่อนข้อยก็ได้เนาะจ้ะ เอาโอเคจ้า ร่วมบุญและสนุกสนานด้วยกันทุกคน ขอให้มีความสุขได้เอาบุญกลับบ้านสุคนเด้อจ้า